ว่าด้วยผู้น่ารังเกียจและไม่น่ารังเกียจ คำว่าไม่เป็นที่น่ารังเกียจ ได้แก่บุคคลผู้น่ารังเกียจก็มี บุคคลผู้ไม่น่ารังเกียจก็มี บุคคลผู้น่ารังเกียจเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ทุศีล ถือความชั่วเป็นเรื่องธรรมดา มีความประพฤติไม่สะอาด ที่นึกถึงด้วยความน่ารังเกียจ มีการงานเป็นปกติ มิได้เป็นสมณะก็ปฏิญญาณว่าเป็นสมณะ มิได้ประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าภายใน มีใจชุ่มโชกด้วยความกำหนัด เป็นดุจขยะ นี้ตรัสเรียกว่าบุคคลผู้น่ารังเกียจ อีกนัยหนึ่งเขาเป็นคนมักโกรธ มากไปด้วยความแค้นเคือง ถูกใครว่าหน่อยก็ขัดใจ โกรธเคือง พยาบาทมุ่งร้าย ทำความโกรธ ความแค้นเคือง และความไม่ยินดีให้ปรากฏเสมอ นี้ตรัสเรียกว่าบุคคลผู้น่ารังเกียจ อีกนัยหนึ่ง เขาเป็นคนมักโกรธ ผูกโกรธ ลบหลู่ตีเสมอริษยาตรณี โอ้อวด หลอกลวงกระด้าง ถือตัว มีความอยากที่เลวทราม มีความเห็นผิด ถือความคิดของตนเองเป็นใหญ่ ถือรั้น เปลี่ยนความคิดเห็นยาก นี้ตรัสเรียกว่าบุคคลผู้น่ารังเกียจ บุคคลผู้ไม่น่ารังเกียจเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยการสังวรในปาติโมกข์ สำรวมด้วยอาจาระและโคจร มองเห็นภัยในโทษแม้เพียงเล็กน้อย สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย นี้ตรัสเรียกว่าบุคคลผู้ไม่น่ารังเกียจ อีกนัยหนึ่ง เธอเป็นคนไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความแค้นเคือง แม้ถูกใครว่ากล่าวมากมาย ก็ไม่ขัดใจ ไม่โกรธเคือง ไม่พยาบาท ไม่มุ่งร้าย ไม่ทำความโกรธความแค้นเคือง และความไม่ยินดีให้ปรากฏ นี้ตรัสเรียกว่าบุคคลผู้ไม่น่ารังเกียจ อีกนัยหนึ่ง เธอเป็นคนไม่มักโกรธ ไม่ผูกโกรธ ไม่ลบหลู่ไม่ตีเสมอ ไม่ริษยาไม่ตระหนี่ ไม่โอ้อวดไม่หลอกลวง ไม่แข็งกระด้าง ไม่ถือตัว ไม่มีความอยากที่เลวทราม ไม่มีความเห็นผิด ไม่ถือความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่ ไม่ถือรั้น เปลี่ยนความคิดเห็นง่าย นี้ตรัสเรียกว่าบุคคลผู้ไม่น่ารังเกียจ พระอริยบุคคลทุกประเภทรวมทั้งกัลยาณปุถุชน เป็นบุคคลผู้ไม่น่ารังเกียจ รวมความว่าผู้ไม่คะนอง ไม่เป็นที่น่ารังเกียจ